วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ เก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โยมมาโนชตั้งมิ่งชัยพร้อมด้วยนางสาว ญาณิกาตั้งมิ่งชัยได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้หลังจากไปส่งไทยไทยปั่นไทยกิน เข้าโรงเรียนพ่อก็มาทำบุญก็ขอ บารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมมาโนชตั้งมิ่งชัยคุณโยม ญาณิกาตั้งมิ่งชัยพร้อมด้วยไทยปันไทยกินนะขอให้มีพลามัยแข็งแรงมีสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินทองอายุวันนะสุขะภละทุกขิภาลาธิการทุกนินาเทินสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโส มณิโชติรโสยะถา
สุขิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โตสัมภโรโค
วินาศตุมาเต ภวัต
วันตรายโย
ต รายโยสุขี
สุขีทีกา
โยโกภวะ
อภิวาทนาเสีย
เลียสเนียจังวุ
ธา
ปัจจาย
ยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ